ผมชวนดูพระหลวงปู่บุญพิมพ์เศียรโล้นสะดุ้งกลับเนื้อว่านยาองค์หนึ่งครับ คือองค์นี้พอเราได้เห็นเนี่ยครับ เราจะเห็นลักษณะเหมือนกับพระผิวหิ้งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะมีพระในลักษณะแบบนี้ คือลักษณะของไขว่านยาเนี่ย จะซึมออกมาเป็นคราบที่ผิวแบบนี้ คือวันนี้การพิจารณา พระหลวงปู่บุญเนี่ยครับอย่างที่พูดว่าใครที่มีอยู่ในมือก็พยายามจะชี้ว่าเก่าอย่างนั้นเก่าอย่างนี้พิมพ์ต้องเป็นอย่างนั้นพิมพ์ต้องเป็นอย่างนี้อะไรแบบนั้นเพียงแต่ ผมก็มองว่าเรื่องของความเก่า มันต้องถึงซึ่งองค์นี้เก่าถึงหรือไม่ผมเองไม่กล้าฟันธงหรอกครับเพียงแต่ผมมีธรรมชาติให้ดูแบบนี้ องค์นี้เป็นพระของพี่ท่านหนึ่งที่หยิบมาดูหยิบมาพูดคุยกันผมเองก็มองว่าพระแบบนี้เป็นพระที่ได้อายุดูจากคราบไขที่เกิดขึ้นแบบนี้ผมเองมองว่าถ้าเป็นพระยุคใหม่ เราคงไม่ได้เห็นผิวแห้งแบบนี้ เราไม่ได้เห็นคราบแบบนี้ในขณะที่พระย้อนยุคที่พยายามทำคราบแบบนี้ ก็จะไม่เห็นลักษณะแบบนี้คือถ้าใครที่มีวิธีการพิจารณาที่ดีกว่าอันนี้ก็แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังได้นะครับ สำหรับ ผมเองที่นำพระองค์นี้มาพูดคุยกันเพราะอยากจะขยายให้ท่านได้เห็นธรรมชาติที่ผิวแบบนี้ เรื่องของคราบไขว่านที่ขึ้นปกคลุมแบบนี้ท่านเองมองอย่างไรสำหรับผมเองมองว่าแบบนี้น่าสนใจครับแบบนี้ดูแล้วได้อายุเรื่องของความแห้งเรื่องของคราบไขที่ผมบอกว่า เราไม่ได้เห็นทั่วไปในขณะที่ พระเก่าๆพระผิวหิ้งเราก็จะเห็นลักษณะ คล้ายๆนี้เพียงแต่ว่าองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพระที่เนื้อจัด สำหรับ พระหลวงปู่บุญ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากหาไว้บูชายิ่งหลังๆมีคนเผยแพร่เรื่องของการเก็บการสร้างหรือแม้แต่เรื่องของพระพิพิธภัณฑ์ที่บอกว่าหลุดรอดออกมาอะไรแบบนั้นก็มีให้เห็นเยอะตามท้องตลาดเพียงแต่ว่าใครจะมองขาดใครจะมองว่าถึงหรือไม่ก็อยู่ที่การพิจารณาล่ะครับวันนี้ทำคลิปมาพูดคุยกันสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาผมเองมองว่าผมเห็นผิวพระแบบนี้ผมบูชาไม่เคอะไม่เขินหรอกครับ คือธรรมชาติได้แบบนี้ในขณะเดียวกันสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาเนี่ย เราเห็น ผิวแห้งดูมีอายุแบบนี้ก็คงจะต้องได้แขวนบูชาอาราธนาท่านดูว่าจะเกิด เรื่องราวปาฏิหาริย์อะไรกับเราไหมอะไรแบบนั้นล่ะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูพอเราเข้ากล้องกำลังขยายสูง เราเห็นการงอกการฟูที่ผิวแบบนี้ผมมองว่าดูดีครับ คือถ้าใครที่ไม่เคยเข้ากล้องกำลังขยายสูงเลยไม่เคยนำพระเข้ากล้องเนี่ยครับบางทีก็มองไม่เข้าใจ ผมทำคลิปพูดคุยกับนักสะสมเนี่ย โอ้โหน่าจะ3ปีแล้วมั้งครับ หลายๆคนไม่เคยนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงดูสีดูธรรมชาติที่ผิวพระบางคนดูไม่เข้าใจ ก็พยายามจะ ค่อยๆอธิบายค่อยๆทำความเข้าใจกับหลายๆท่านนะครับเพราะ เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยครับมันไม่ได้ยากเราก็เปรียบเทียบกันครับว่า แบบนี้เมื่อขยายเห็นแบบนี้เห็นการยุบย่นเห็นซอกเห็นโพรงเห็นการหดตัวซึ่งมันจะแตกต่างกับของยุคใหม่ คือมันเห็นชัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากให้กับนักสะสมที่มีพระหากล้องกำลังขยายสูงมาใช้ ขยายเปรียบเทียบดูกันได้แบบนี้ง่ายๆครับ ทำคลิปมาพูดคุยกัน เพื่อใช้เปรียบเทียบอย่างที่พูดนะครับสำหรับคนรักคนชอบคนศรัทธาเนี่ยเราหาพระที่เก่าได้อายุไว้สำหรับบูชาอาราธนาในขณะเดียวกันก็ต้องมีเหตุผลที่ดีเพื่อเวลาที่ใครมาทักจะได้ไม่เขว ท่านต้องมั่นใจท่านต้องศรัทธาครับ ถ้าไม่ศรัทธาเนี่ยใครมาทักหน่อยนึงเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนองค์แล้วเพราะฉะนั้นอยากฝากแง่คิดอยากฝากมุมมองไว้สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชานะครับ